คำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปลาสอนอ่านคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ก็จะเป็นคำที่ 91 ถึง 120 พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ คำที่ 91 ค่ะ ชบา สะกดว่า ชออะชะ บออาบา ชบา ชรา สะกดว่า ชออะชะ รออารา ชรา ช่อง สะกดว่า ชอองอช่อง ช่องไม้เอกช่อง ชอน สะกดว่า ชออนอชอน ชัง สะกดว่า ชออะงอชัง ชัด สะกดว่า ชออะดอชัด ชาญ สะกดว่า ชออานอชาญ ชำ สะกดว่า ชออำชำ ช้ำ สะกดว่า ชออำชำ ชำไม้โทช้ำ ชิง สะกดว่า ชออิงอชิง ชิม สะกดว่า ชออิมอชิม ชีวี สะกดว่า ชออีชี วออีวี ชีวี ชื่น สะกดว่า ชออือนอชืน ชืนไม้เอกชื่น ชู สะกดว่า ชออูชู เช่า สะกดว่า ชอเอาเชา เชาไม้เอกเช่า เชื้อ สะกดว่า ชอเอือเชือ เชือไม้โทเชื้อ เชือด สะกดว่า ชอเอือดอเชือด เชื่อม สะกดว่า ชอเอือมอเชือม เชือมไม้เอกเชื่อม ชัย สะกดว่า ชอไอชัย ไชโย สะกดว่า ชอไอชัย ยอโอโย ไชโย ซ้อม สะกดว่า ซออมอซอม ซอมไม้โทซ้อม สะกดว่า ซออำซำ ซำไม้โทซ้ำ ซี่ สะกดว่า ซออีซี ซีไม้เอกซี่ ซีอิ๊ว สะกดว่า ซออีซี ออิวออิว อิวไม้ตรีอิ๊ว ซีอิ๊ว ซึ้ง สะกดว่า ซออึงอซึง ซึงไม้โทซึ้ง โซ่ สะกดว่า ซอโอโซ โซไม้เอกโซ่ ดก สะกดว่า ดอโอกอดก ดวง สะกดว่า ดออัวงอดวง ด้วง สะกดว่า ดออัวงอดวง ดวงไม้โทด้วง ด้วน สะกดว่า ดออัวนอดวน ดวนไม้โทด้วน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำที่ 91 ถึง 120 ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกอ่านฝึกทบทวนนะคะ จะได้คล่องนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูปลาก็จะลาไปก่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคำที่ 121 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า